น้องๆถามมาเยอะเลยนะฮะว่าพี่เอา Robux มาแต่ไหน ผมจะบอกเลยนะฮะ Robux นะครับ ผมได้มาจาก นี่เลย ร้านฟางช็อปนะครับผม และก็นะครับมีระบบเติมเกม Free Fire แล้วก็ระบบเติม game pass มีระบบเติมเพชรโอ้โหราคาคุ้มๆกันเลยและก็อีกอย่างนี้ที่ขาดไม่ได้นะฮะก็จะเป็นระบบของเติม Robux นะฮะ rate ไม่เยอะนะฮะนิดเดียวเองนะครับผมนะครับคนไหนนะครับที่สนใจที่อยากจะเติมหรืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งของร้านฟางช็อปนะฮะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์หรือว่าผมทิ้งปกเฟซนะครับผมก็ฝากไปอุดหนุนเขาด้วยนะฮะ ก็จากผมนะครับ RIP Hades สวัสดีครับ
อ่า นะครับผมนะครับพี่จะถามว่า สมมติว่า มีผู้ชายเข้ามาจีบน้องน้องจะหันหลังกลับหรือว่าจะพุ่งเหลาใส่
ออกแบบหนีครับ
อ๋อ คำถามต่อไปนะฮะ น้องมากับใครฮะมากับเพื่อนหรือมากับแฟน
มาคนเดียวครับ
อืมส่วนตัวเราแบบ ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับผู้ชายใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นครับ
อืม นะครับคำถามเกี่ยวกับ OC นะฮะต่อไป OC นะฮะน้องอายุเท่าไหร่ฮะ
13ครับ
โอเค13เนาะต่อไปนะฮะเป็นคำถามเกี่ยวกับ IC นะฮะ IC นะฮะเกี่ยวกับแบบจุดพักใจนะฮะ น้องคิดยังไงกับระบบจุดพักใจฮะที่จะเปลี่ยนแมปให้กลายเป็นวันฮาโลวีนฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอ้โห คำถามต่อไปนะฮะจะถามเกี่ยวกับ ภายในเกมนะครับผม น้อง เล่นจุดพักใจมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
2-3 เดือนได้แล้วครับ
2-3 เดือนได้แล้วเนาะ คำถามต่อไปนะฮะ ถามว่า น้อง คิดว่าจุดพักใจเอาไว้คุยหรือเอาไว้เลือนฮะ
ตรงนี้น่าจะมีแต่คนเรือนอะ
ใช่ไหมฮะ ต่อไปเกี่ยวกับตัวน้องนะฮะ เกี่ยวกับตัวน้องนะครับผม คำถามแรกนะฮะ จะถามว่าน้องเคยโดนเลื้อนมากสุดเท่าไหร่ฮะ
อืม น่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน
น่าจะเยอะอยู่ใช่ไหมฮะ คำถามเกี่ยวกับคู่ชีวิตนะฮะ คำถามแรกนะครับ จะถามว่าน้อง ถ้าสมมติว่ามีแฟน น้องจะพาแฟนไปเดทที่ไหนเป็นที่แรกครับ
ไม่รู้อ่ะแบบ
ก็คือส่วนตัวเรายังแบบยังไม่คิดใช่ไหม
ใช่
อืมอ๋อโอเคเนาะ โอเคฮะ คำถามสุดท้ายนะฮะจะถามว่า คิดยังไงกับ game pass ของจุดพักใจฮะ สามารถจับต้องได้หรือเปล่า
จับต้องได้
ใช่ไหมฮะ ส่วนตัวเราเติม game pass ไปทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่ายังไม่หมดฮะยังเหลืออะไรหรือเปล่า
ยังไม่หมดครับ
อ๋อยังไม่หมดเนาะ อ๋อ โอเคฮะก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ทาง รายการของเรานะฮะสัมภาษณ์นะครับของมากนะครับผมก็ขอบคุณ น้องนะครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อเมตังครับ
เมตังเนาะขอบคุณน้องเมตังด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับผมโอเคครับขออนุญาตนะครับ ดีครับผมมาจากนักสัมภาษณ์นะฮะนักสัมภาษณ์ร้องทุกข์นะฮะหรือรายการนักสัมภาษณ์ร้องทุกข์นะฮะ เป็นตัวแทนจากอีเคเตอร์นะฮะโอเคนะฮะขออนุญาตสัมภาษณ์นะขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับมีคำถามไม่ถามเยอะนะฮะถามแค่ไม่กี่ข้อเอง เกี่ยวกับภายในเกมแล้วก็เกี่ยวกับตัวคุณโอเคนะฮะคำถามแรกนะครับจะถามเกี่ยวกับระบบภายในจุดพักใจนะฮะคิดว่ายังไงครับผม
ฮะ ระบบภายในจุดพักใจเหรอคะ
ใช่ครับคิดว่าดีหรือไม่ดีฮะ
เฉยๆค่ะไม่มีอะไรพิเศษ
อืมไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ปกติส่วนตัวเคยเจอบั๊กไหมฮะ
เคยค่ะ
อืมบั๊กอะไรฮะช่วยพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
บักคนซัวเด้ออ้าย
โอเคฮะขอบคุณมากครับผมต่อไปนะฮะ โอ้โห โอเคขอบคุณนะฮะคำถามต่อไปนะจะถามเกี่ยวกับภายในแมปนะครับว่า คิดยังไงกับระบบ ที่จะเพิ่มใหม่เข้ามาฮะ
ระบบอะไรคะที่จะเพิ่มใหม่
อ๋อจะเป็นระบบเกี่ยวกับทาง Roblox นะฮะ ก็คือจะทำไม่ให้แบบ หน่วงกระตุก อะไรอย่างนี้ฮะ
หน่วงนี่มันเป็นยังไงคะ
หน่วงก็จะแบบ เคยเห็น
ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้ม
มันก็จะแบบหน่วงๆฮะมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันก็จะหน่วงๆพอกระตุกมันก็จะแบบ วิ่งไปแล้วแบบมันจะกระตุก ภาพมันจะไม่นิ่ง อะไรประมาณนี้ฮะ
อ๋อ ดีค่ะถ้าปรับปรุงได้ก็ดีค่ะ
อืมใช่ไหมฮะชอบใช่ไหมฮะ
ชอบค่ะ
โอเค คำถามต่อไปนะฮะจะถามเกี่ยวกับโมเดลภายใน map นะฮะ คิดยังไงครับผมโมเดลบ้านโมเดลภูเขาแล้วก็ต้นไม้ คิดยังไงฮะสวยหรือไม่สวยฮะ
ก็ ดูไม่มีอะไรใหม่อะค่ะถ้าปรับปรุงอะไรใหม่ๆได้ก็ดีค่ะ
อืม นะครับข้อเสนอ
แบบว่า
โอเคโอเคตอบต่อเลยฮะ
อะไรอะคือไม่ชอบไอ้พวก เวลาวิ่งไปขอบแมปแล้วมันจะมีแบบเป็นตาข่ายตาข่ายสีฟ้านี่ไม่ค่อยชอบค่ะเอาแค่วิ่ง
อ๋อต้อง อืมอืมอืม พูดต่อเลยฮะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ
อ่า
<coughs> ไม่ชอบค่ะไม่ชอบไม่ชอบแค่นั้นแหละค่ะ
อืม ต้องขอเกริ่นกันเลยนะฮะไอ้เป็นที่เป็นตะข่ายนะครับเรากั้นแต่ก่อนเราไม่เคยกั้นนะฮะแต่ตอนนี้กั้นไว้เพื่อไม่ให้ผู้เล่นนะครับออกไปในนอกเขตนะครับผม คนที่สามารถ
มัน
ออกไปได้นะครับก็จะเป็น creator หรือว่าคนที่แบบทำคลิปนะครับถึงจะสามารถออกไปได้ประมาณนี้นะฮะหรือเป็นแอดมินอ่า
ไม่ติด อ๋อ ถามถามหน่อยค่ะถามหน่อย
โอเคนะครับ ข้อเสนอก็คือต้องการอะไรให้เสนอใหม่เข้ามาในจุดพักใจบ้างฮะ
เสนออะไรใหม่
จะสามารถเสนอได้เลยฮะ
ๆก็ล องทำอะไรให้มันใหม่ๆดูค่ะที่ไม่ใช่จอดรถขวางทางแล้วเสียงดัง
ฮะจอดรถขวางทางอ๋อ
ๆอ่ะ
ไอเรื่องนั้นนะครับเขาต้องขออนุญาตเกริ่นกันเลยนะครับเรื่องนั้นคือ creator แต่ละท่านนะครับไม่เหมือนกันการเล่นแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางคนก็เข้ามาแกล้งเพื่อทำคลิปนะฮะไม่ต้องสนใจนะฮะไม่ต้องใส่ใจเลย
โอเคค่ะ
โอเคนะฮะโอเคครับคำถามสุดท้ายนะฮะเกี่ยวกับตัวคุณไม่ทราบว่าคุณมากับเพื่อนหรือมากับแฟนฮะ
มากับสัตว์เลี้ยงค่ะ
อืมสัตว์เลี้ยงไม่ทราบชื่ออะไรฮะ
สัตว์เลี้ยงชื่อโอเมก้า3ค่ะเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์
อ๋อ ก็คือเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์เนาะ
สนใจไหมคะ
ไม่ครับโอเคครับผมคำถามต่อไปนะฮะ จะถามเกี่ยวกับตัวคุณนะฮะไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือเปล่าฮะ
ไม่มีค่ะ
อืม ต่อไปนะฮะเป็นคำถามเกี่ยวกับ OC นะฮะไม่ทราบว่าคุณมีแฟนในชีวิตจริงหรือยังฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะฮะสมมติว่า มีหนุ่มเข้ามาจีบคุณคุณจะหันหลังกลับหรือจะพุ่งเหลาใส่ฮะ
ขอดูก่อนค่ะขอดูหนุ่มก่อนนะคะว่าเป็นใคร
อ๋อมันต้องดูด้วยใช่ไหมฮะ
เอ้าจะเอาไม่เลือกก็ไม่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเราจะจีบเขาหรือเปล่าหรือว่าเราจะตามรับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ฮะ
ขึ้นอยู่กับว่าเป็นใครค่ะ
อืม
ถ้าอยากได้ก็คงจีบ
อ๋อส่วนตัวเราชอบเลโก้จนหรือรวยฮะ
จนรวยไม่สำคัญค่ะมีตังค์อยู่แล้ว
อ๋อมีตังค์อยู่แล้วเนาะ โอเคฮะขออนุญาตทราบอายุ OC หน่อยได้ไหมฮะว่าอายุเท่าไหร่
เลขสองค่ะ
เลขสองเนาะน่าจะอายุ12ใช่ไหมฮะ
2 ขวบค่ะ
เอาโอ้โหขอบมากครับผม น้อง2 ขวบนะครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อเจนค่ะ
โอเคน้องเจนเนาะขอบคุณน้องเจนมากเลยนะฮะที่ให้ทางรายการนักสัมภาษณ์ร้องทุกข์นะฮะให้สัมภาษณ์ของเรานะฮะเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือโอเคครับผมหลังจากนี้ก็ขอบคุณมากครับ